สวัสดีครับ วันนี้ถ่ายกันที่มุมนี้อีกแล้วครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นมุมนี้เยอะมากๆครับ มุมนี้พงเซตขึ้นมาไม่ได้เอาไว้ถ่ายอย่างเดียวครับ พงเซตเอามาไว้ใช้งานด้วยครับ ทั้งจอ โอ แอล อี ดี นะครับของ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ลำโพงเซตใหม่ที่พงกำลังเอามาลองครับ คือลำโพงเนี่ยพงกำลังเลือกอยู่ว่าพงอยากจะได้ตัวไหนเอามาตั้งกับจอ โอ แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วของ เอ็ม เอส ไอ ดีครับ พงไม่แน่ใจว่ารีวิวจอเนี่ยมันจะออกก่อนตัวรีวิวลำโพง KEF ตัวนี้หรือเปล่านะครับ แล้วแต่ว่าอันไหนตัดเสร็จก่อนครับแต่เอาเป็นว่าในรีวิวนี้เรามาคุยกันเรื่อง KEF ดีกว่าครับ ลำโพง KEF เนี่ยเขาเก่งตั้งแต่ตัวดอกลำโพงมานานมากแล้วนะ ในรุ่นนี้ที่พงจะรีวิวนะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็คือ KEF แอล เอส เอ็กซ์ ทู นะ แล้วก็เขาออก แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที มาด้วยครับ ก็จะตัดบางฟีเจอร์ออกไปนะ วันนี้พงจะอธิบายทั้งสองรุ่นเลยว่าถ้าเกิดใครสนใจ แอล เอส เอ็กซ์ ทู อยู่เนี่ย เราจะเลือกรุ่นธรรมดาดี หรือว่าเลือกเป็นรุ่น แอล ที ดี นะครับ คือมันมีความต่างกันนิดหน่อยนะครับ ทั้งราคาแล้วก็ฟีเจอร์นะ ใครอยากได้ตัวไหนหรือว่าใครจะเหมาะกับตัวไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้พงอธิบายให้ฟังครับ อย่างแรกเราเอาตัวสเปคก่อนละกันนะว่าลำโพงสองตัวนี้สเปคเป็นยังไงครับ สเปคหลักๆเนี่ยเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Input ด้านหลังนะครับ ตัวคุณภาพเสียง ตัวกำลังขับก็เท่ากันนะครับ ข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์ สองข้างรวมกันก็อยู่ที่สองร้อยวัตต์ครับ คือหนึ่งข้างเนี่ยมันจะแบ่งเป็นตัววูฟเฟอร์เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบ วัตต์ แล้วก็ตัว tweeter เนี่ยอีก สามสิบ วัตต์ครับ แม้ว่าเราจะเห็นตัวลำโพงเนี่ยมีดอกลำโพงดอกเดียวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ขึ้นชื่อของ KEF เลย คือเขาจะเอาดอก tweeter หรือว่าตัวดอกลำโพงเสียงแหลมเนี่ยนะครับ เอามา merge กับตัวลำโพงวูฟเฟอร์เนี่ยวางไว้ตรงกลางเลย ทำให้ซอสของเสียงเนี่ยมันถูกออกส่งมาจากที่เดียวกันเวลาที่เราได้ยินเสียงเนี่ยจากซอสที่เดียวกันเนี่ยมันก็จะได้ความคมชัดเป็นพิเศษมากกว่าการที่จะวางดอกลำโพงตัว tweeter หรือว่าดอกเสียงแหลมเนี่ยเอาไว้ตำแหน่งอื่นๆ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นด้านบนครับ แต่ในลำโพงบางตัวเนี่ยเขาก็จะวาง tweeter ไว้ด้านล่างเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันบ้าง อันนี้เป็นเทคนิคนึงที่ KEF เขาเก่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมากๆ เป็นจุดเด่นพิเศษของลำโพงคู่นี้เลยครับ แล้วเขาก็ยังมีการปรับปรุงดอกลำโพงชนิดนี้ให้มันเก่งขึ้นไปอีกครับอันนี้เขาเรียกว่า UniQ Driver นะ เป็น driver พิเศษของทาง KEF เลย แล้วที่เราเห็นลำโพงตัวแค่นี้นะครับ มันก็จะมีสเปคการแสดงผลออกมาเนี่ย หรือว่าตัว response frequency ที่ดีมากๆครับ ปกติลำโพงไซส์เนี่ยนะ เราจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับว่าตัวเสียงต่ำเนี่ยมันลงได้ถึงแบบ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์อะไรเงี้ย ปกติแล้วเนี่ย เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ก็เก่งแล้ว แต่ว่าทาง KEF เนี่ยทำลงไปได้ถึง ห้าสิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ อันนี้คือ response frequency เลยนะที่มันแสดงออกมาได้ครับแล้วก็เสียงสูงเนี่ยแสดงขึ้นไปได้ถึง สองหมื่นแปดพัน กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งแน่นอนครับ มันเป็นคุณภาพเสียงที่ดีมากๆนะครับ ทั้งเสียงต่ำแล้วก็ไล่ไปจนถึงเสียงสูง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะใจเนี่ยต่อ sub แยกได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยผมเอามาลองแบบไม่มี sub ครับ ประสบการณ์ที่ได้ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่าขาดเสียงเบสเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้บนโต๊ะหรือว่าใช้ในที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเอาไว้วางข้างๆทีวี คือมันมีตัว Input ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ด้วยนะครับ สามารถแบบว่ารับเสียงจากทีวีได้ รับเสียงจากพวกเครื่องเล่นได้ด้วยนะ อันเนี้ยมันก็จะแบบว่าอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าขนาดห้องมันใหญ่มาก หรือว่าเราวางลำโพงให้มันห่างกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เกิน สอง เมตรขึ้นไปเนี่ย เสียงเบสเวลาดูหนังมันอาจจะหายไปบ้างครับ อันเนี้ยเราอาจจะต้องเติมซับวูเฟอร์เข้ามาครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวางห่างกันขนาดเนี้ย แต่ว่าใช้ในการฟังเพลง ใช้ในการดูพวกคอนเทนต์แบบ YouTube อย่างเงี้ย อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ขาดเสียงเบสอะไรเลยแล้วถ้าเกิดเรามาดูด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นพอร์ตเชื่อมต่อเยอะแยะเลยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ตัว Optical In นะครับ ตัว ยู เอส บี ซี แล้วก็พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ด้วย อาร์ เจ สี่สิบห้า อันเนี้ยก็จะเป็นตัวสายลำโพงเนี่ยเชื่อมไปยังลำโพงตัวลูกนะครับ แล้วก็มีพอร์ตจ่ายไฟนะครับ รับไฟเข้ามาด้วย ส่วนตัวลำโพงลูกเนี่ยก็จะมีแค่สองพอร์ตครับ มีพอร์ตรับไฟนะครับ แล้วก็มีพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า เอาไว้เชื่อมต่อจากลำโพงหลักครับอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่อ่ะมันแตกต่างจาก แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที แบบชัดเจนครับ อันนี้ผมอธิบายง่ายๆเลย คือ แอล เอส เอ็กซ์ ทู กับ แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที เนี่ยมันจะมีความต่างกันตรงนี้จุดหนึ่งก็คือ แอล เอส เอ็กซ์ ทู เนี่ยมันเหมาะกับการทำ multi room หรือว่าเหมาะกับการวางในห้องที่มันใหญ่มากๆ เผื่อบางทีเราอาจจะอยากวางลำโพงเนี่ยนะครับ ห่างกันสัก สี่ เมตร ห้า เมตร หรืออาจจะ แปด เมตรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสายแลนที่เขาให้มาเนี่ยกับตัวลำโพงนะครับ ตัวหลักกับตัวลูกเนี่ยถ้าเกิดว่าสายไฟเนี่ยมันต้องเชื่อมติดกันเนี่ย สายไฟที่เขาให้มามันจะยาวไม่พอ เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการว่า ให้ลำโพงลูกเนี่ยนะครับ มันเชื่อมต่อไฟได้เองโดยตรง เราอยากวางตรงไหนเนี่ย เราก็สามารถออกแบบห้องของเรา แล้วเอาลำโพงไปวางเพื่อที่จะเสียบไฟรับมาตรงๆได้เลยครับ แล้วสายแลนเนี่ยที่เป็นสายแบบว่าสายเชื่อมลำโพงหลักกับลำโพงลูกเนี่ย เราจะลากยาวกี่เมตรก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายอนาล็อกที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมันอาจจะเจอปัญหาว่าถ้าเราลากยาวมากๆสัญญาณอาจจะ drop นะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยที่มันแตกต่างจาก แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที เพราะว่า แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที เนี่ยลำโพงลูกใช้ไฟเลี้ยงจากลำโพงหลักนะครับ แล้วก็สายลำโพงเนี่ยตัวหลักกับตัวลูกก็จะเป็นสายที่เขาให้มาแบบสายทั่วๆไปครับ อันเนี้ยมันจะทำให้มันเนี่ยต้องยึดติดกับตัวลำโพงหลักในระยะสายที่เขาให้มา อันนี้เป็นเป็นความต่างอย่างแรกนะครับ ที่ถ้าใครจะเลือก แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที อันนี้จะเหมาะกับการที่วางลำโพงสองตัวไว้ใกล้ๆกัน อย่างเช่น วางไว้ที่โต๊ะแบบตัวนี้นะครับ หรือว่าวางไว้ข้างๆทีวีที่ระยะสายที่เขาให้มาเนี่ยมันยังถึงอยู่แล้วทีนี้ถ้าเราไปดู Input อีกเนี่ย มันยังมีอีก Input หนึ่งที่ไม่ได้เป็นพอร์ตเชื่อมต่อพวกนี้ครับ มันคือพอร์ต Input ที่เป็น Wi-Fi ครับ คือมันไม่ใช่พอร์ต แต่มันเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไป network ที่เราใช้ครับ เพราะฉะนั้นมันจะรองรับการสตรีมมิ่งได้กับทุกแอปพลิเคชันเลยนะ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครใช้แบบว่าอ่ะ Apple รองรับ AirPlay สอง ด้วย ใครใช้ ตัวแบบว่าอ่ะ Android รองรับตัว Chromecast ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังรองรับพวกแอปพลิเคชันในการใช้สตรีมมิ่งอย่าง Audirvana หรือ Roon ด้วยนะ อันเนี้ยมันจะแบบว่า flexible ในการใช้งานละ แต่มันก็มีความต่างกันอีกนิดหน่อย คือแน่นอนครับ สอง ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ จิก แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ความต่างคือตัว แอล เอส เอ็กซ์ ทู เนี่ยนะครับ เวอร์ชันที่ออกมาตอนแรกเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะมีฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ที่ใช้เป็น Multi Room ได้ เผื่อเนี่ยเราเนี่ยมีห้องหลาย ๆ ห้อง และอยากทำการเปิดเพลงเนี่ยให้มัน sync กันในหลาย ๆ ห้องนะครับ หรือว่าเราอยู่ห้องนี้และอยากจะเปิดเพลงอีกห้องนึงโดยที่โอเค เราเนี่ยไม่ต้องการจัดการที่จะวางระบบไฟล์ระบบเพลงหลาย ๆ ห้อง ให้มันอยู่ในจุด ๆ เดียว อันเนี้ยก็จะใช้ฟังก์ชัน Multi Room ได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนแม้ว่าพงจะเล่ามาอย่างเงี้ยเหมือนว่าตัว แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที ทำฟังก์ชัน Multi Room ไม่ได้ แต่จริง ๆ มันทำได้ครับ แค่เวลาใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมมากเท่ากับตัว แอล เอส เอ็กซ์ ทู ที่มันออกมาเป็นเวอร์ชันแรกเท่านั้นเอง เพราะว่าอันนั้นมันจะ flexible ในการใช้งานที่มากกว่านั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ย set up ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ การเล่นเพลงจากพวกซอสที่เป็นดิจิตอลเนี่ย อย่างแรกที่เราอาจจะต้องมาคำนึงถึงกันก็คือมันรองรับไฟล์อะไรบ้างครับ คือแน่นอนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมีหลักๆ ไม่กี่อย่างเนาะ มีตัวอ่ะ พี ซี เอ็ม นะครับ หรือ แอล พี ซี เอ็ม เนี่ยแหละนะ แล้วก็มีตัวอ่ะเราอาจจะเรียกว่า Dolby Digital ก็ได้ หรือจะเป็น ดี ที เอส ก็ได้นะครับ มันก็จะมีcodec หลักๆ ประมาณนี้นะทาง เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งอันเนี้ยตัว เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับแต่ แอล พี ซี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต่อกับทีวีที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี หรือจากพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ยเราจะต้องไปเซตเป็น แอล พี ซี เอ็ม ก่อนนะ แล้วก็ต้องเซตเป็น Stereo ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น Multi Channel ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง อะไรเงี้ย อาจจะต้อง Mix down รวมกันให้เป็น สอง Channel ก่อนนะครับ มันถึงจะทำงานได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะ Streaming เพลงเนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันจะรองรับพวกไฟล์ต่างๆเนี่ยเพียบเลย คือพงเล่างี้ก่อนว่าใน แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที เนี่ยมันรองรับอะไรบ้างนะครับ อันเนี้ยไล่มาเลยตั้งแต่แบบว่า FLAC นะครับ Wave ดับเบิลยู เอ็ม เอ เอ ไอ เอฟ เอฟ เอ เอ ซี เอ็ม โฟร์ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ เอ็ม พี สาม แล้วก็ยังรองรับ ดี เอส ดี ด้วยนะครับ คือมารองรับแบบว่าเยอะมากๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ตัวที่เป็น แอล เอส เอ็กซ์ ทู เนี่ยนะครับ รุ่นที่มันแพงขึ้นไปอีก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย อันเนี้ยก็จะรองรับตัว เอ็ม คิว เอ ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบฟังเพลงก็อาจจะรู้จักตัว เอ็ม คิว เอ อยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบวงการหูทองจัด หรือว่าแบบเราอาจจะเรียกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่เหล่า audiophile อะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ต้องการใช้ เอ็ม คิว เอ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ย FLAC ก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากแล้วครับ ดี เอส ดี เนี่ยอันเนี้ยยิ่งดีขึ้นมาอีก แต่ว่าเราก็อาจจะต้องแลกด้วย storage ที่มันขนาดใหญ่ขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเราจะรองรับพวกไฟล์ที่เป็น ดี เอส ดี ครับ ตัวผมเองเนี่ยใช้ที่เป็น lossless เนี่ยไม่ว่าจะเป็น FLAC เป็น เอ ไอ เอฟ เอฟ นะครับ เป็น Wave แค่นี้ผมพอใจละ ผมไม่ต้องกระโดดไปถึง ดี เอส ดี ผมก็แฮปปี้แล้วครับ แล้วจุดที่ต่างกันอีก สอง จุดนะครับ เท่าที่พงรู้มานะ ก็คืออย่างแรกคือเรื่องสีครับ LSX ทู LT เนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ แล้วก็ไม่ได้รองรับระบบ Home Automation ด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น LSX ทู รุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยราคาสูงกว่า หนึ่งหมื่น บาท ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท พูดงี้ละกัน อันนี้จะมีให้เลือกเยอะกว่าก็มีให้เลือกทั้งหมด หก สีครับ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยเขาจะมี texture ตัวผิวสัมผัสของลำโพงเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ยังรองรับระบบ Home Automation ด้วย อ่า อันนี้ก็จะแบบเป็นฟีเจอร์ที่มัน advance ขึ้นไปนะ ซึ่ง สอง รุ่นนี้น้ำหนักก็จะต่างกันอีกประมาณ หนึ่งกิโลครับ คือตัวตัว LT เนี่ยจะเบากว่า หนึ่งกิโลครับ เนื่องจากว่าตัวลำโพงลูกเนี่ยไม่ต้องมีภาคจ่ายไฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็น้ำหนักเบาลงมาได้ครับ แต่เรื่องคุณภาพเสียงเหมือนกันเป๊ะๆเลย อันนี้พงแบบว่าอ่ะลองฟังเทียบมาให้เพื่อนๆดูแล้วครับ แล้วก็อันนี้พงเล่าอีกนิดนึงนะว่าเวลาเราจะใช้งานเนี่ยมันเป็นลำโพงที่ถูกออกแบบมาให้ใช้ได้แบบค่อนข้างครบถ้วนน่ะ คือเราจะวางตำแหน่งไหนของบ้านก็ได้ครับ อย่างอ่ะ อันนี้พงวางบนโต๊ะเนี่ยเราอาจจะเลือกได้สอง option ครับ option แรกคือวางแบบตรงๆเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมองดีๆเนี่ย อันนี้พงจะมีขาตั้งด้วย อันนี้เขาเรียกว่า desk stand นะครับ อันนี้เป็นของทาง KEF เองเลย เขามีขาแยกนะครับ จะทำให้ตัวลำโพงเนี่ยเชิดหน้าขึ้นนิดนึง ทำให้ซอสของเสียงเนี่ยมันจะยิงเข้ามาที่หูเราได้ตรงมากขึ้น ได้เสียงที่ดีมากขึ้นครับ แล้วก็ยังลด resonance ที่ตัวเสียงเนี่ยจะกระทบกับโต๊ะด้วยครับ ทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วถ้าเกิดจะถามผมว่าทำไมเราต้องแบบว่าต้องซื้อ stand แยก คือตัวชื่อลำโพงมันชื่อว่า Bookshelf นะครับ เราอาจจะวางไว้บนตู้บนชั้นหนังสือบนอะไรก็ได้อะเพราะฉะนั้นถ้าเราวางในระดับสูงกว่านี้เราก็ไม่ต้องใช้ตัว stand ตัวนี้ไงให้ลำโพงมันยิงตรงๆได้ครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทาง KEF เนี่ยเขาขายตัว stand ตัวนี้แยกออกมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะวางแบบตั้งพื้นนะครับ วางไว้ข้างๆทีวีหรือเป็นแบบ bookshelf ที่ตั้งขาตั้งแล้วในห้องฟังแบบเต็มๆเต็มแบบเต็มที่เลย อันนี้เขาจะมีให้เลือก สอง รุ่นนะครับ ก็คือ เอส วัน กับ เอส ทู ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะแขวนกำแพง อันนี้เขาก็มีตัวแบบว่าตัว wall mount อ่ะนะครับ ชื่อรุ่น บี วัน มั้ง อันนี้ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปในเว็บให้ดูแล้วกัน คือสรุปว่าลำโพงตัวนี้วางได้แบบว่าทุกตำแหน่งเลย บนโต๊ะบนชั้นต่างๆ แขวนผนังหรือแม้แต่กระทั่งวางบนขาตั้งครับ ซึ่งวางบนขาตั้งเนี่ยรุ่นรุ่น หนึ่ง กับรุ่น สอง เอส วัน เอส ทู เนี่ยมันก็จะมีความต่างของหน้าตานะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้ออกมาครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่เคยสัมผัสอาจจะไม่ได้แบบเข้าใจมากนักว่าขาตั้งลำโพงเนี่ยมีผลต่อคุณภาพเสียงมากพอสมควรครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้ลงลึกมากผมว่าเลือกความสวยไว้ก่อนอันเนี้ยแบบว่าสบายใจได้ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้อยากลงลึกเรื่องเสียงไงอาจจะเน้นแค่สวยเน้นแบบอ่ะดีไซน์เข้ากับบ้านเข้ากับห้องเน้นสวยเลยครับเลือกแบบที่พอใจ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเน้นเรื่องเสียงด้วยไปลองฟังดูก่อนได้ครับหลายๆโชว์รูมเนี่ยเขามีขาตั้งทั้งสองรุ่นให้ลองนะครับลองดูก่อนเลยว่าชอบเสียงแบบไหนแล้วเราค่อยเลือกซื้อขาตั้งแบบนั้น อันนี้ก็จะเป็นอีกทริคนึงนะสำหรับการเลือกขาตั้งมาใช้กับลำโพงตัวนี้ทีนี้มาถึงเรื่องการใช้งานดีกว่านะว่าประสบการณ์เป็นยังไงนะครับอ่ะผมเล่าให้ฟังตรงๆเลยว่าการที่ใช้อยู่บนโต๊ะตัวนี้นะครับเราก็ ได้รับเสียงที่คุณภาพดีมากแหละหนึ่งคือมันเป็นลำโพงที่ไม่ได้ราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงเนี่ยผมคาดหวังไว้อยู่แล้วว่ามันต้องดีแน่นอนครับมันดีแต่มันดียังไงมันอาจจะให้เพื่อนๆฟังเสียงไม่ได้เนาะเพราะว่าการอัดเสียงเข้าไปเนี่ยมันผ่าน process หลายอย่างนะครับไมโครโฟนแต่ละตัวรับเสียงได้ไม่เหมือนกันนะครับ ambient ของห้องมีผลต่อคุณภาพของเสียงนะแล้วก็ แน่นอนครับมันต้องผ่าน YouTube ผ่านการบีบอัดผ่านโปรแกรมตัดต่อผ่านลำโพงหรือหูฟังของเพื่อนๆที่ใช้อีกเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีคุณภาพขนาดนั้นครับถ้าเกิดว่ามันทำได้ง่ายขนาดนั้นนะมันจะมีห้องอัดราคาแพงๆเป็นล้านเป็นสิบล้านไว้ทำไมถูกไหมอันนี้เราลองนึกกันดูว่าทำไมมันต้องมีห้องอัดเสียงราคาแบบนั้นเพื่อให้มันได้คุณภาพเสียงที่มันใกล้เคียงกับขนาดนั้นมากที่สุดซึ่งแน่นอนครับผมเป็นยูทูบเบอร์ที่ เราไม่ได้มีเงินทุนหรือว่าเราต้องการที่จะทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเรื่องเสียงขนาดแบบว่าคนที่เขาทำ sound engineer ทำห้องอัดระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย บอกได้เลยว่ามันทำให้ไม่ได้นะครับคนที่อาจจะแบบอยากฟังเสียงแบบนั้นน่ะผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่เราได้ยินเลยนะหมายถึงว่าการที่ฟังทาง YouTube อะกับฟังแบบจริงๆอะมันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยครับปงก็เลยแทบจะไม่ได้ทำเลยนะยกเว้นว่าทำ test เทียบ A กับ B อะไรเงี้ยเพื่อให้เพื่อนๆพอที่จะมี guideline คร่าวๆว่าโอเคถ้าเราเคยฟังเสียงตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งเราจะพอรู้ว่าเบสมันเยอะมากน้อยแค่ไหนเสียงสูงมันเทียบกันแล้วเป็นยังไงอันนี้เราอาจจะพอใช้งานในลักษณะนั้นได้อ่ะอันนี้นอกเรื่องไปไกลกลับมาก่อนลำโพงชุดนี้คุณภาพเสียงดีมากๆนะครับมาครบมาเต็มทุกย่านเวทีเสียงกว้างขวางครับเสียงแบบว่าเต็มแน่นอนครับเพราะว่าสองร้อยวัตต์ใช้ในพื้นที่เล็กๆเนี่ยเหลือเฟือใช้ในขนาดห้องที่แบบว่าสักสิบกว่าตารางเมตรยี่สิบกว่าตารางเมตรก็ได้ครับสบายๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในห้องสัก สี่สิบห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ยอันนี้เราอาจจะไม่ได้หวังผลว่าให้มันเป็นลำโพงแบบลำโพงหลักแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นลำโพงที่เปิดเพลงเป็น background music อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นใช้ได้สบายๆครับแต่ใช้ในโต๊ะคอมแบบนี้นอกจากคุณภาพเสียงจะดีแล้วนะครับเราอาจจะต้องคุยกันเรื่อง character เสียงนิดนึงลำโพงเนี่ยมันก็จะมี character ที่แตกต่างกันใช่ไหมครับถ้าให้พงแบบอธิบายง่ายๆเนาะจะมีลำโพงที่เสียงแบบ นุ่มๆหน่อยฟังสบายๆผ่อนคลายลำโพงที่เสียงกลางๆนะครับแต่ว่าอุ้ยฟังอะไรก็ดีไปหมดนะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้สุดทุกทางนึกออกไหมแต่ว่ามันก็จะมีลำโพงที่อุ้ยฟังแล้วหนักแน่นอันนี้ฟังเพลงสนุกสนุกก็จะฟังแล้วเอ้ยดีจังเลยแต่ถ้าเกิดว่าไปฟังเพลงแบบนุ่มๆช้าๆเราก็จะฟังแล้วไม่ค่อยเพราะเนาะส่วนลำโพงตัวนี้จะเป็นลำโพงที่ได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็แบบว่าอ่ะความ อ่าความเรียกว่าอะไรดี ความหนักหน่วงอะไรเงี้ยพวกนี้อยู่กลางๆไม่ได้หนักหน่วงมากแล้วก็ไม่ได้นุ่มนวลเท่าไหร่นะครับแต่ความชัดเนี่ยมันจะมีแบบว่า มัวมัวนะครับมัวน้อยๆฟังแบบโอเคฟังเพราะมัวแบบกลางๆแบบอันนี้ตรงกลางและใช้ทำอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็ชัดแบบชัดมากๆฟังอะไรก็ชัดนะครับแล้วก็ชัดแบบชัดสุดๆเลยซึ่งไอ้ชัดสุดๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะนึกออกว่ามันจะชัดจนแบบเกินความต้องการเราจะแบบรำคาญละฟังนานๆจะรำคาญหูจะแทงหูอะไรเงี้ยครับจะเสียดหูแล้วก็จะใช้คำประมาณนี้กันซึ่งลำโพงตัวนี้ชัดขนาดไหนต้องบอกว่าชัดในระดับที่อีกนิดนึงอ่ะมันจะถึงขอบละจะถึงขอบที่เราจะบอกว่าเฮ้ยมันจะรำคาญแต่ว่ามันไม่ถึงมันจะอยู่อีกสักหนึ่งแก๊ปถึงสองแก๊ปทำให้เรารู้สึกว่าเออเราฟังนานๆก็ฟังได้นะ แต่ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้พงเนี่ยต้องวางลำโพงตัวเนี้ยวางแบบแฟลตเลยคือวางหันหน้าตรงๆเลยปกติแล้วลำโพงคอมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูคู่มือเนาะเขาก็จะบอกว่าให้หันลำโพงเนี่ยเข้ามาหาตัวเราเองบางคู่เนี่ยจะให้เราหันเข้ามาเนี่ยหกสิบองศาเลยแล้วเราก็จะได้ยินเสียงที่มันดีที่สุดที่มันชัดที่สุดแต่ตัวพงเองรู้สึกว่าด้วยขนาดที่กำลังขับมันค่อนข้างเยอะเนี่ยแล้วเสียงมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเราไม่ได้จำเป็นต้องการให้มันชัดขึ้นไปอีกครับผมก็เลยวางให้มันตรงอย่างนี้เลยเพื่อนๆลองเล่นดูได้นะครับถ้าเกิดว่าเราวางตรงๆเนี่ยอันเนี้ยก็จะได้เสียงแบบนึงแต่ถ้าเกิดเราหันเข้ามาเนี่ยอันนี้เขาเรียก toe in เสียงมันก็จะชัดมากขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็แลกกับการที่ stage หรือว่าเวทีเสียงเนี่ยมันจะแคบลงแต่ถ้าเกิดเราหันลำโพงเนี่ยหันออกไปเราจะเรียก toe out ครับมันจะได้เวทีเสียงที่กว้างขึ้นแต่ว่าเราจะต้องแลกกับการที่ความชัดของเสียงมันน้อยลงไปอีกนิดนึงครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นจุดที่ผมคิดว่า KEF ตัวเนี้ยทำได้พอดีสำหรับพงนะก็คือวางตรงๆไม่ต้อง toe in ไม่ต้อง toe out ซึ่งแน่นอนครับการวางกับทีวีพงก็วางตรงๆเหมือนกันไม่ toe in ไม่ toe out เลยนะครับแต่ว่าพงนั่งห่างจากทีวีไม่เยอะอะไรเงี้ยนั่งจากห่างจากทีวีสักประมาณสองเมตรนิดๆนะครับสองเมตรยี่สิบ สองเมตรสิบอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะพงก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้อง toe in เท่าไหร่นะอันนี้อาจจะต้องขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างของลำโพงรวมถึงระยะตัวเราถึงลำโพงด้วยเพื่อนๆอาจจะลองปรับกันเล่นดูได้ครับแต่ความเก่งมันไม่ได้มีแค่นี้ครับปกติการที่เราวางลำโพงเนี่ยมันจะเจออุปสรรคหลายอย่างเนาะอย่างแรกที่พงเล่าไปแล้วคือถ้าเกิดว่าเราวางบน surface แบบนี้นะครับมันจะมีเสียงที่ยิงมาและสะท้อนกับโต๊ะหรือว่าเรียก resonance ก็ได้อะเรียกว่าอะเสียงมันสะท้อนโต๊ะละกันถ้าสะท้อนโต๊ะเยอะเนี่ยความชัดของเสียงก็จะยิ่งน้อยลงความเพราะหรือความคุณภาพเสียงดีมันก็จะลดลงครับแต่ KEF เนี่ยแก้ละอันนี้พงแก้ด้วยขาตั้งลำโพงแต่ว่ามันก็จะมีอีกแบบว่าอ่ะเสียงสะท้อนจากด้านหลังลำโพงครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโจทย์เสียงสะท้อนจากด้านข้างลำโพงถ้าเราวางใกล้กำแพงอย่างลำโพงที่พงวางเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งนะครับด้านหลังของพงเนี่ยมันจะวางติดกับกำแพงนะครับมันก็จะเจออีกโจทย์หนึ่งว่าอ่ะอันเนี้ยลำโพงด้านซ้ายพงเนี่ยเจอเสียงสะท้อนจากกำแพงแต่ลำโพงด้านขวาพงไม่มีเสียงสะท้อนจากกำแพงมันอาจจะทำให้คุณภาพเสียง drop ลงไปแล้วก็ทำให้เวทีเสียงมันไม่สมมาตรนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่การที่ลำโพงแบบว่าลำโพงสมัยโบราณเนี่ยเราอาจจะต้องหาจุดวางที่มันที่ดีที่สุดทำให้เสียงมันสมมาตรมากขึ้นทำให้คุณภาพเสียงมันดีที่สุดนะครับแต่ KEF เนี่ยเก่งมาก คือพงวางเสร็จเนี่ยพงไม่ได้รู้สึกว่าเวทีเสียงมันเบี้ยวอ่ะคือผมไม่รู้ว่าเขาออกแบบยังไงอ่ะมันทำให้แบบเออประทับใจโดยที่เราไม่ต้องมาฝึกไม่ต้องมา รู้ว่าเราต้องวางยังไงมันถึงจะได้เสียงสมมาตรมันถึงจะได้เสียงที่ชัดนะครับอันนี้ KEF เก่งมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าละเอียดหน่อยนะอันนี้อาจจะต้องใช้แอปพลิเคชันครับซึ่งในตัวแอปจะมีให้เราจัดการหลายอย่างครับอย่างแรกก็อาจจะเห็นว่ามันมีระยะห่างระหว่างขอบโต๊ะกับตัวลำโพงเนี่ยอันนี้เราก็ประมาณประมาณเอาได้หรือจะวัดเอาก็ได้นะครับแล้วก็จะมีระยะห่างของตัวลำโพงกับตัวกำแพงอันนี้ก็เอาไว้แก้โจทย์ที่ผมบอกครับว่าด้านหลังลำโพงเนี่ยเสียงมันสะท้อนมากน้อยแค่ไหนเสียงเราอยากให้คมชัดมากน้อยแค่ไหนปรับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ยังมีนี่ด้วยนะการที่เราจะบอกขนาดห้องครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องความเหมาะสมแล้วว่าลำโพงควรจะทำงานยังไงจะได้เหมาะสมกับขนาดของห้องครับรวมถึง center ของลำโพงนะครับอยู่ซ้ายอยู่ขวาอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราเจอแบบว่าอ่ะวางชิดกำแพงหนึ่งด้านเวทีเสียงอาจจะไม่สมมาตรเราปรับในแอปได้ครับว่าจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวายังไงแล้วก็เรายังสามารถเลือกอีกได้นะว่าห้องเราเนี่ยมันแบบว่าเป็นแบบไหนก็คือแบบว่า damp มาแล้วอ่ะก็คือแบบว่าไม่ค่อยมีเสียงสะท้อนเท่าไหร่หรือว่าห้องเราเนี่ยมีเสียงสะท้อนค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ lively อะไรอย่างเงี้ยจัดการได้ตามที่เราต้องการนะซึ่งจริงๆแล้วห้องพงเนี่ยก็มีการแบบว่าจัดการมาสักระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะนะครับพงก็คิดว่ามันอาจจะอยู่แถวๆเกือบเกือบ lively นะก็เปิดฟังแล้วก็โอเคนะเลื่อนๆดูหน่อยก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ต่างนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันมันเหมาะเจาะพงก็เลยแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยครับซึ่งการใช้งานมันก็ดูง่ายดูสะดวกดีนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครต่อซับวูเฟอร์แยกนะครับอันนี้เข้ามาปรับในตัวแอปได้นะว่าอยากจะให้พวก crossover หรือว่าการที่จะตัว sub แสดงผลออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะก็สามารถจัดการได้ที่ตัวแอปได้ตัวแอปยังจัดการอย่างอื่นได้อีกครับก็พูดง่ายๆเป็น รีโมทคอนโทรลนั่นแหละนะครับเลือกตัว Input ต่างๆได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อพวกแอป Streaming ต่างๆที่เราใช้ service เขาอยู่ได้นะอันนี้สามารถที่จะใช้งานผ่านตัวโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตหรือ iPad พวกนี้ได้เลยแต่ว่า สำหรับเพื่อนๆที่ติดรีโมทนะครับเขาก็มีรีโมทมาให้นะซึ่งรีโมทอันเนี้ยแอบจะเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันติดขัดเล็กน้อยนะคือแน่นอนว่าตัวลำโพงเนี่ยเขาต้องการให้หน้าตามัน clean นะครับสิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราจะต้องมานั่งจำตัวไฟสถานะว่าไฟสถานะสีไหนเป็น Input อะไรครับอย่างเช่นต่อกับคอมเนี่ย Input จะต้องเป็นอ่ะเป็นสีชมพูก็คือตัว ยู เอส บี นะครับต่อบลูทูธเป็นสีน้ำเงินต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี อันนี้ Input เป็นสีฟ้าแล้วมันก็จะเหลื่อมกันน่ะนึกออกไหมแล้วเวลา Standby ตัวลำโพงไฟเป็นสีส้มอ่ะเนี่ยเราต้องจำแบบนี้ซึ่งมันมีอันอื่นอีกซึ่งผมไม่ได้จำแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่รีโมทเนี่ยมันมีอะไรบอกเราสักหน่อยว่าอ่ะกดปุ่มนี้เป็น Input นี้กดปุ่มนี้เป็น Input นี้มันจะลดการจำเรื่องสัญลักษณ์ไฟของ Input สี Input ไปได้นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอ่าถ้าทำได้ตรงนี้มันน่าจะดีกว่าไม่งั้นเราต้องมานั่งจำสีอ่ะคือบางทีเราก็แบบอาจจะอยากใช้ง่ายๆอ่ะดูรีโมทเลยอ่ะปุ่มนี้ Bluetooth กด Bluetooth ปึ้งใช้ได้ปุ่มนี้อ่ะกดไป ยู เอส บี ยู เอส บี ใช้ได้ปึ้งไม่ต้องมานั่งจำสีนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งแหละที่ผมรู้สึกว่า experience มันติดเล็กๆน้อยๆแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ติดนะเพราะบางคนจำสีได้ไม่ได้เปลี่ยนลำโพงบ่อยคือพงเนี่ยเราเป็นคนรีวิวอะเราจะต้องอยู่กับข้อมูลพวกนี้เยอะเราเลยรู้สึกว่าการที่จะต้องมานั่งจำข้อมูลเยอะๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับแต่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะแล้วก็ตัวรีโมทสามารถใช้เพิ่มลดเสียงได้ครับจะมีปุ่มบวกกับปุ่มลบแต่ว่าเวลาที่เรากดบวกแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงให้มันแบบในระดับหลายๆระดับเราเลือกทำได้สองอย่างครับคือกดปุ่มรัวๆไปเลยแต่อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำผมแนะนำว่าให้กดค้างครับซึ่งเวลากดค้างกดครั้งแรกมันก็จะเพิ่มในระดับเดียวแล้วถ้าค้างไว้อีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นมันจะค่อยติดแล้วมันจะไล่ระดับขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมันจะไล่แบบต่อเนื่องแล้วก็เร็วเลยอันเนี้ยอาจจะต้องแบบปรับตัวแล้วก็กะจังหวะนิดนึงว่าอ่ะไอจังหวะที่รอนะครับแล้วก็จังหวะที่มันวิ่งไล่ขึ้นไปเนี่ยเราจะแบบว่าบางทีมันไม่ทันใจวัยรุ่นน่ะอะไรเงี้ยเราจะต้องแบบว่าปรับตัวนิดนึงก็เล่าสู่กันฟังครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยน Input เนี่ย เมื่อกี้เราเล่าแล้วเนาะว่ามันไม่มีปุ่มกดให้เลือกครับเราใช้วิธีกดทางซ้ายทางขวาแทนแล้วก็ถ้าเราจำสีไม่ได้อันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่านอกจากจำสีไม่ได้เนี่ยเราก็จะจำไม่ได้ด้วยว่า Input ไหนมันต้องกดไปกี่ครั้งเราต้องกดเลือกไปเรื่อยๆจนกว่าเสียงมันจะออก อันเนี้ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเป็น experience เล็กๆที่มันขาดหายไปครับแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าใครใช้ Input เดียวเราตั้งไว้แบบเดิมตลอดเวลาก็จะไม่เจอปัญหานี้ครับซึ่งแน่นอนว่า แอล เอส เอ็กซ์ ทู กับ แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันหมดครับเพราะว่า ห้องที่ผมเอาไว้ใช้ถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จนพงจะต้องใช้ในระบบ Multi Room แล้วพงก็ไม่ได้มี แอล เอส เอ็กซ์ ทู เกินหนึ่งชุดมันก็เลยทำ Multi Room ไม่ได้ในเรื่อง Multi Room แล้วก็ Home Automation พงอาจจะไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเพราะว่าตรงนี้พงไม่สามารถที่จะ test ให้เพื่อนๆได้ฟังได้แต่การใช้งานกับคอมแบบนี้พงบอกได้เลยว่า มันน่าจะเป็นลำโพงที่คุณภาพเสียงดีมากๆใช้ง่ายมากๆรวมถึงเพิ่มความสวยงามให้โต๊ะเพื่อนๆได้ดีมากๆด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวางข้างๆทีวีอันนี้พวกอาจจะบอกก่อนว่าดูหนังมันอาจจะไม่ได้สะใจเท่ากับ soundbar ในราคาเท่าๆกันนะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆละครับว่าต้องการดูคอนเทนต์แบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดต้องการดูเป็นแบบ YouTube ดูซีรีส์ธรรมดาอันนี้ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับลำโพงสองชุดนี้ผมคิดว่ามันมีหลายทางเนาะอย่างแรกอะคอมเมนต์พูดคุยกับพงด้านล่างนะครับพงอาจจะตอบได้บ้างอาจจะตอบได้เยอะมากน้อยแค่ไหนผมไม่มั่นใจแต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถถามทาง KEF เข้าไปได้ครับหรืออาจจะไปลองฟังตามโชว์รูมคุยกับเซลล์คุยกับทางศูนย์บริการต่างๆนะครับว่าลำโพงสองชุดนี้มีรายละเอียดเป็นยังไงครับแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวของ KEF แอล เอส เอ็กซ์ ทู กับ แอล เอส เอ็กซ์ ทู แอล ที จากพงครับถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกด subscribe พงด้วยแล้วเจอกันสวัสดีครับ